หัวข้อนี้เป็นบทความของ Gray Hughes นะครับ ผมไปอ่านมาจากใน lifehacks อะไรนะ .com หรือ org สักอย่างเนี่ยนะก็ชื่อ Five Areas of Personal Growth and How to Improve them นะครับ ก็เราจะคุ้นเคยกับคำว่า personal growth นะครับ ก็คือการเขาเรียกว่าการเติบโต ให้ทำให้เราเติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมีวุฒิภาวะอะไรขึ้นอย่างเงี้ยนะครับ มันมีอยู่ด้วยกัน 5 มิติ 5 ธรรมศาสตร์ก็เรียก5 pillar 5 area เนี่ยนะครับ ที่เราจะต้องรู้จักและเข้าใจแล้วก็พัฒนานะครับ เพื่อให้เราเป็นคนที่ develop ขึ้นนะครับว่า personal growth เนี่ยครับ มันเป็นสิ่งที่ไม่ใช่ตัวเลขนะ เพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับ quality มากกว่า quantity หมายความว่า คนที่โตคนที่เรียกว่ามี personal growth หรือมีวุฒิภาวะเพิ่มขึ้นเนี่ย มันเป็นเรื่องของคุณภาพมากกว่าปริมาณ
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นเราวัดกันเราวัดกันด้วยแบบมันไม่มีตัวเลขอะไรวัดได้ชัดเจนนะครับ แต่ว่ามันสัมผัสและรู้สึกได้นะครับ ก็พอต่อมาครับก็บอกว่าถ้าเราอยากจะทำเรื่องของ personal growth เนี่ยนะครับ สิ่งเดียวเลยที่เราจะต้องทำก็คือโฟกัสกับตัวเอง ไม่ต้องไปยุ่งเรื่องชาวบ้าน ไม่ต้องไปเปรียบเทียบ ไม่ต้องไปอะไรนะพยายามศึกษาและเข้าใจตัวเองให้ดีใน 5 เรื่องนี้นะครับ แล้วคุณจะพัฒนาตัวเองได้นะครับ เรื่องแรกครับคือ self awareness self awareness เนี่ยเป็นเรื่องที่มันคือเรื่องที่เกี่ยวกับทำเรารู้อ่ะมันช่วยเรารู้และสามารถตั้งคำถามกับตัวเองได้ว่า ตอนนี้เรามีสถานการณ์ยังไงแล้วตัวเราเป็นยังไงอยู่ตอนนี้กับชีวิตเราเองเราสุขเราทุกข์เราดีใจเสียใจนะครับ เราทำเรื่องนี้ได้ดีเรื่องนั้นไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยสิ่งเหล่านี้คือการทำความเข้าใจกับตัวเองก่อนนะครับ และบางครั้งเนี่ยเวลาเราที่เราตั้งคำถามกับตัวเองนะครับ เราจะเจอเหตุการณ์ที่ว่าไอ้เรื่องที่เราเคยให้ความสำคัญในอดีต วันนี้อาจจะไม่มีความหมายอะไรแล้วก็ได้ เรื่องเหล่านี้ใน area ของ personal growth ถือว่าเป็นเรื่องปกติ และเป็นเรื่องน่ายินดีที่เรารู้ว่าเรื่องนี้มันไม่สำคัญกับเราต่อไปแล้ว เพราะฉะนั้นเราสามารถวางมันลงแล้วเอาเวลาของเราเอาพลังงานของเราไปโฟกัสกับเรื่องอื่นได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นอย่ารู้สึกผิด ถ้าเราค้นพบคำตอบว่าโหรู้งี้ไม่น่าเสียเวลากับเรื่องนี้เลย
อืม
อะไรเงี้ยไม่ต้องไปตีอกชกตัวกลุ้มใจมันเป็นเรื่องธรรมดามากที่เราจะค้นพบว่าวันหนึ่งเรื่องที่เคยสำคัญจะกลายเป็นไม่สำคัญแล้วนะครับอันนี้เป็นเรื่อง
ครับ ครับ
น่ายินดีที่ค้นพบนะครับ ข้อ2ครับอ๋ออย่างต่อเขาบอกว่า ต่อมาเขาบอกว่า สิ่งที่เรารู้และเข้าใจตัวเองตรงนี้เนี่ย วิธีการทำให้มันทุกอย่างให้มันธรรมดาที่สุดนะครับ แล้วก็ถ้าเราค้นพบว่าสิ่งอะไรก็ตามที่ มันไม่สำคัญแล้วนะก็ไม่เป็นไรนะครับ ปล่อยให้มันผ่านไปนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือพยายามชัดเจนกับตัวเองในตอนนี้ ว่าเรากำลังมีรู้สึกอะไรอย่างไรประสบการณ์อย่างไร ความรู้สึกตรงนี้แหละ หรือสิ่งที่เราค้นพบเจอในวันนี้แหละ มันจะเป็นสิ่งที่พาเราไปในอนาคตข้างหน้านะครับ ต่อมาข้อ 2 ครับ control control เนี่ยจะมี 2 มิติด้วยกันก็คือ 1 เราต้องการ control คนอื่นนะครับ ในแง่ของเขาเรียกว่า ต้องการมีอำนาจที่จะจัดการทุกอย่างได้ไม่ว่าจะเป็นคนสิ่งแวดล้อมต่างๆนะครับหมายความว่าเราไม่ต้องการให้อะไรเปลี่ยนแปลงโดยที่เรา control ไม่ได้อะนะครับเราถึงมนุษย์ถึงไม่ค่อยชอบความเปลี่ยนแปลงไง ฉะนั้นสิ่งเดียวที่เขาบอกว่าคือว่าถ้าเราอยากจะต้องการ control สิ่งพวกนั้นได้เนี่ยบอกเลยไม่มีทาง คุณไม่มีทาง control เพื่อน ไม่มีทาง control ปัจจัยแวดล้อมได้ แต่ถ้าคุณต้องการให้มีอำนาจควบคุมอะไรสักอย่างหนึ่ง ให้ควบคุมความคิดตัวเอง ความเชื่อแล้วก็สิ่งที่เราให้ค่าศรัทธากับสิ่งเหล่านั้นเนี่ยสิ่งนี้ต่างหากคือสิ่งที่ต้องควบคุมนะครับ คือถ้าเราเชื่อในสิ่งไหนแล้วเนี่ยเขาเชื่อในสิ่งนั้น ตราบเท่าที่เราเห็นว่า มันยังทำให้เราเดินหน้าไปข้างหน้าได้นะครับ ข้อ 3 นะครับ acceptance acceptance คือสิ่งที่เกี่ยวกับภาวะอารมณ์โดยชัดเจนครับ ก็คือ การยอมรับว่าขณะนี้เรากำลังมีความรู้สึกหรืออารมณ์อย่างไรอยู่ ไม่ว่าจะสุขทุกข์ดีใจผิดหวัง สมหวังอะไรต่างๆนะครับ เขาบอกว่า เวลาที่คนเราจะเจอ เราจะมีอารมณ์ที่เรียกว่าหัวฟัดหัวเหวี่ยงอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ
เวลาที่เราเจออารมณ์ที่แบบไม่พึงประสงค์เราผิดหวังเราโดน ตำหนิเราโกรธอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาบอกวิธีการที่จะ มีเรื่องสิ่งที่ personal growth ได้เนี่ยคือการยอมรับเรื่องของอารมณ์พวกนี้ก่อนนะครับ เทคนิคก็คือเขาบอกให้ใช้ 10 second rule ก็คือ ทุกครั้งที่เรารู้สึกว่าเรากำลังโกรธใครนะครับ หรือว่าเรากำลังรู้สึกอารมณ์เราไม่นิ่งอ่ะ ให้อยู่เฉยๆ10 วินาที แล้วก็ ให้มองตัวเองเฉยว่าเนี่ยตอนนี้เรากำลังโกรธนะโกรธนะโกรธนะแล้วท่องมาเรื่อยๆนะและไอ้ความโกรธหรืออารมณ์ที่ไม่นิ่งตรงนั้นอ่ะมันจะหายไป การที่เรารู้เท่าทันอารมณ์ตัวเองเนี่ยคือ personal growth อย่างหนึ่งและเป็นอย่างที่สำคัญมาก
อืม
นะครับ เพราะว่า มันจะทำให้เราไม่ระเบิดอารมณ์ใส่ใครในเวลาที่เรากำลังโกรธหรือว่า มันจะทำให้เราไม่อินกับเรื่องบางเรื่องจนเกินไปแบบประเภทดูดราม่าดูหนังซีรีส์ดราม่าแล้วก็จมดิ่งไปกับเนื้อเรื่อง หรือว่าสนุกจนแบบอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันจะทำให้เรารู้สึกว่าเราเป็นคนที่นิ่งๆขึ้น
ครับ
ข้อ 4 ครับ knowing yourself ก็คือการเข้าใจความสามารถความถนัดของตัวเอง แล้วรู้ว่าณวันนี้เนี่ยสิ่งที่เราต้องการอยู่เราสามารถไป เอาไปทำอะไรกับความฝันของเราได้ นะครับ การรู้จักตัวเองที่ดีพอจะช่วยให้เรา เติมเต็มหรือตามล่าความฝันของเราได้ง่ายขึ้นนะครับ เพราะบางครั้งเนี่ยเราฝันอย่างหนึ่งแต่เราไม่เคยเข้าใจตัวเองเลยว่าเราเป็นคนยังไง เราทำอะไรได้ดี เพราะฉะนั้นความฝันนั้นเนี่ยมันเลยยากที่เราจะทำให้มันเป็นจริงพอเราอยู่กับสภาวะแบบนี้มากๆนะเนาะฝันทางนี้ความสามารถเป็นแบบนี้มันไม่จูนกันนะ
ครับ
แต่นานไปคุณจะเป็นคนที่ความฝันฝ่อเพราะว่าฝันแล้วเราก็ไม่ได้สักทีแล้วสุดท้ายคุณจะเป็นคนที่ไม่มีคำว่า self develop เลย
อืม
อันนี้คนเป็นกันเยอะมาก ฝันอย่างหนึ่งแต่ตัวเองถนัดอีกอย่างหนึ่งถามว่าเพราะอะไรเพราะอาจจะดูคนอื่นมาเยอะหรือว่า ไม่รู้แหละพี่ไม่รู้นะแต่ว่าพี่เห็นแบบนี้เยอะ ฝันจะเป็นนักบอลอย่างพี่อย่างเงี้ยผมพี่อยากเป็นนักบอลอาชีพฝันมากเลยตัวพี่เนี่ยดีดก็จะขาดเลยเนี่ยคือจะเป็นมันไม่มีทางเลยไงเพราะว่า คุณไม่ได้ฝันในสิ่งที่คุณสามารถทำได้ดีนะครับหรือถ้าจะทำได้ดีวันนี้พี่ก็ต้องเริ่มแบบเริ่มต้นใหม่ซึ่งมันใช้เวลาหนักมากใช้เวลานานมากนะครับ ข้อสุดท้ายครับอันนี้จะตรงข้ามกับข้อเมื่อกี้คือ not knowing นะครับ not knowing เนี่ยก็คือ ยอมรับว่าอะไรที่เราไม่รู้ก็ยอมรับซะ ไม่รู้ก็บอกไม่รู้ไม่ใช่เรื่องผิดปกติในการที่เราจะไม่รู้อะไรบ้าง แล้วพอเรา รู้ว่าเราไม่รู้อะไรหรือเรายอมรับว่าเราไม่รู้อะไรเราค่อยตัดสินใจว่า เราจะ pursue เรื่องนั้นต่อหรือเปล่าเราจะศึกษาเพิ่มไหมหรือก็ตัดไปเลยเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องที่สำคัญสำหรับชีวิตเรานะครับ
ครับ
นี่ก็เป็น5 area ของ personal growth ที่ใครอยากจะ เขาเรียกว่าไงนะพัฒนาตัวเองเนาะในปีนี้ก็เอามาฝากกันสำหรับ
ครับ
7:30 นวันนี้ครับ